เรื่องของประเทศพม่านะครับผมเนี่ยมีความผูกพันนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็น mission นะครับในการพูดถึงเรื่องของประเทศพม่าเยอะเพราะรู้สึกว่า1นะครับคนพม่าก็อยู่ในประเทศไทยเยอะ2นะครับ ผมเป็นคนทนไม่ได้ที่เห็นคนถูกรังแกนะครับแล้วผมมีความรู้สึกว่าคนพม่าเนี่ยเป็นคนที่ถูกรัฐบาลของประเทศตัวเองรังแกนะครับโดยการรัฐประหารนะครับโดยการยิงโดยการทำร้ายต่างๆนานาเพราะฉะนั้นผมทนไม่ได้ที่เห็นคนพม่าเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วผมต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยให้คนพม่าไม่ถูกรังแกไม่ถูกข่มเหงไม่ถูกข่มขู่ในสภาพแบบนี้นะครับดังนั้นผมอยากจะรายงานข่าวคราวเรื่องของประเทศพม่ามากๆอยากจะรายงานข่าวคราวเรื่องของประเทศพม่าเยอะๆนะครับเพื่อให้คนพม่านะครับรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกอย่างเดียวดายนะครับเขาอยู่ในโลกซึ่งมีเพื่อนร่วมโลกซึ่งต้องการจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับเขานะครับและสถานการณ์ในพม่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสงครามในพม่าระหว่างฝ่ายมิงออนไลน์กับฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ตอนนี้เข้าสู่เฟสที่2ซึ่งเริ่มต้นมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับแน่นอนว่าในแง่สงครามนั้นไม่เป็นผลดีกับใครแต่ประเทศพม่านะครับดูเหมือนว่าทางออกในการโค่นล้มมิงออนไลน์ โดยไม่ใช้สงครามหรือการต่อสู้ด้วยอาวุธมันริบหรี่เหลือเกินเพราะว่า1ปีที่ประชาชนต่อต้านมิงออนไลน์โดยการเดินขบวนนั้นถูกปราบปรามอย่างหนักในที่สุดนะครับ3ปีผ่านไปประชาชนต่อสู้ด้วยอาวุธการต่อสู้ด้วยอาวุธของฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์วันนี้นะครับมาถึงจุดที่สงครามเฟสใหม่นั้นกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ มีชื่อว่ากองทัพ MNDAA นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือกองทัพ ชาติพันธุ์โกก้างนั้น เขาบุกยึดเมืองลาเซียวในเขตรัฐฉานเหนือได้แล้วนะครับแล้วภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ภาพของกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์แต่เป็นภาพทหารพม่า300กว่าคน ยอมวางอาวุธ ยกธงขาวและยอมแพ้ให้กับฝ่ายกองทัพโกก้างนะครับหรือกองทัพที่มีชื่อย่อว่า MNDAA ย้ำนะครับว่าภาพที่ท่านเห็นนี่คือทหารพม่าครับทั้งระดับพลทหารและระดับนายพลรวมทั้งผู้บังคับกองร้อยนะครับที่ยอมแพ้ให้กับกองทัพมิงออนไลน์ยอมแพ้ให้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านไปเรียบร้อยแล้วที่สมรภูมิเมืองลาเซียวซึ่งเกิดขึ้นมาเกือบ10วันนะครับแล้วฝ่ายต่อต้านนั้นประสบความสำเร็จมากนะครับในการบุกตีเมืองลาเซียวในเขตรัฐฉานตอนเหนือนะครับ300ทหารซึ่งมีทั้งพลทหารแล้วก็นายทหารที่วางอาวุธนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพพม่าที่ ประจำการในเมืองหลาเซี่ยวของตอนเหนือรัฐฉานนะครับซึ่ง ประกอบด้วยกำลังพลนะครับประมาณ300นายแล้วก็มีนายพันโท1นายนายพันตรี2นายและร้อยเอก5นายร่วมวางอาวุธนะครับทหารพม่ากลุ่มนี้นะครับที่ยอมวางอาวุธนั้นบอกกับกองทัพโกก้างว่าจะเข้าร่วมกับกองทัพโกก้างในการรบกับมิงออนไลน์ด้วยย้ำนะครับว่านี่คือภาพทหารพม่าที่วางอาวุธไม่สู้กับฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์และประกาศว่าจะแปรพักร่วมกับฝ่ายโกก้างหรือฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ในการรบกับกองทัพมิงออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ได้กำลังพลและอาวุธที่ผ่านการฝึกโดยมิงออนไลน์ฟรีๆ300กว่าคนเป็นระดับนายพัน2คนนะครับที่กลายเป็นกองทัพต่อต้านมิงออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในแถลงการของกองทัพโกก้างนะครับเขาแถลงเป็นภาษาพม่าว่า กองทัพโกก้างนะครับปฏิบัติต่อทหารพม่าซึ่งถือเป็นเชลยศึกอย่างมีมนุษยธรรมนะครับแล้วตอนนี้สถานการณ์ในเมืองหลาเซี่ยวเนี่ยนะครับกองกำลังโกก้างกับกองทัพพม่าก็ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับกองกำลังโกก้างสามารถยึดฐานทัพพม่ากองพันที่68ซึ่งอยู่เส้นทางออกนอกเมืองได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีการประกาศนะครับว่าจะให้รางวัลกับนายทหารพม่าตั้งแต่นายพลนะครับนายพันหรือพลทหารนะครับทหารพม่าคนไหนที่ยอมวางอาวุธแปรพักออกจากกองทัพมิงออนไลน์มาอยู่กับฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นั้นกองทัพโกก้างจะให้รางวัลนะครับตามชั้นยศและอาวุธตั้งแต่ 10,000 บาทจนถึงหลักหลายพันบาทนะครับเช่นถ้านำเครื่องบินรบหรือรถถังหรือรถหุ้มเกราะมาด้วยก็จะได้เงินรางวัลเยอะขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นมีการให้เงินรางวัลกับทหารพม่าที่แปรพักไม่อยู่กับฝ่ายมิงออนไลน์เปลี่ยนใจมารบมิงออนไลน์ถ้ามาด้วยยศที่สูงและอาวุธต่างๆเช่นเครื่องบินรบหรือรถถังหรือรถหุ้มเกราะจะได้เงินมากขึ้นไปอีกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศพม่านะครับทหารพม่ากลายเป็นกองกำลังรบกับมิงออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ ไม่น่าเชื่อนะครับ317นายเป็นทหารระดับนายพัน3นายนะครับเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านการรบ3นายนะครับมิงออนไลน์เจอของแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับคุณท็อปนิติรัตน์บอกว่าครบ2ปีที่มาจัดรายการที่ท่าแพนะครับได้ถ่ายรูปกับอาจารย์เป็นขอบคุณคุณท็อปนิติรัตน์นะครับหลายท่านก็คงจำได้นะครับว่าช่วงนี้ของปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วเนี่ยผมไปเดินสายจัดรายการนะครับที่หลายจังหวัดนะครับที่ท่าแพที่จังหวัดลำปางนะครับที่อุดรนะครับ ที่น่านด้วยนะครับก็เป็นการทำงานที่หนักนะครับเพราะว่า เป็นพิธีกรนะครับที่ผมต้องดูแลการตัดคลิปทุกวันวันละ6คลิปนะครับซึ่งสมัยอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับผมจัดรายการผมรับเงินเป็นชั่วโมงนะครับไม่ได้เป็นลูกจ้างกินเงินเดือน Voice TV รับเงินเป็นชั่วโมงตามชั่วโมงการจัดรายการค่าจัดรายการเนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงแต่ว่าตลอดเวลาเกือบ10กว่าปีที่ผมทำงานที่ Voice เนี่ยนะครับจบรายการเสร็จผมทำงานให้ช่องนั้นเนี่ยวันละ6คลิปเป็น YouTube 3 คลิปแล้ว Facebook อีก3คลิปสร้างรายได้กับช่องมากมายมหาศาลโดยไม่เคยขอเงินเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว เฉพาะ YouTube เนี่ยปีละ500ล้านวิวเป็นเงินหลายสิบล้าน500ล้านวิวเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับแล้วมันกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้การอยู่ของช่องมันอยู่ต่อมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนั้นผมไปทำงานพื้นที่สัญจรนะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่หนักนะครับแล้วเป็นการทำงานที่หนักโดยที่ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมนะครับปกติช่องอื่นๆเวลาไปทำงานนอกพื้นที่เขาจะมีค่าคงค่าข้าวอะไรผมไม่เคยได้นะครับได้แต่ค่าจัดรายการ1ชั่วโมงแล้วผมก็ทำคลิปต่อจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับเป็นการทำงานที่หนักแต่ว่าก็ได้เจอผู้ชมหลายต่อหลายท่านนะครับคุณท็อปนิติรัตน์ก็เป็นท่านหนึ่งที่เจอที่พิษณุโลกก็อีกท่านหนึ่งครับคือพี่ออดดี้นะครับก็เป็นท่านหนึ่งที่เราเจอนะครับผมทำงานในช่องนะครับจนถึงตีหนึ่งตีสองแทบทุกคืนนะครับแล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่ผมไม่เคยมีเวลา 3-4 ทุ่มเลยเป็นเวลา6ปี7ปีพอผมออกจากช่องนั้นผมมีชีวิตอีกแบบนึงผมได้เวลา3ทุ่มคืนมาผมได้เวลา4ทุ่มคืนมาผมได้เวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มคืนมาไม่อย่างนั้นผมจะเป็นมนุษย์ที่จัดรายการครึ่งชั่วโมงแต่ทำงานจนถึงตีหนึ่งตีสองโดยไม่ได้อะไรตอบแทนนะครับแล้วก็ถูกคนบางคนโจมตีลับหลังต่างๆนานานะครับแต่ตอนนี้ ผมไม่เกี่ยวข้องกับช่องนั้นผมได้เวลาซึ่งควรจะเป็นของผมและผมทำให้ช่องนั้นฟรีๆกลับมานะครับผมได้เวลา1ทุ่มซึ่งผมหายไป7ปีผมได้เวลา2ทุ่มซึ่งหายไป7ปีกลับมานะครับก็ขอบคุณนะครับคุณท็อปนิติรัตน์ที่พูดแล้วก็นึกถึงเรื่องเก่าๆนะครับได้นึกถึงอดีตบ้างมันก็ดีนะครับขอบคุณมากนะครับเป็นแฟนรายการที่เจอกันที่เชียงใหม่มันกองทัพโกก้างนะครับเขาก็ได้กำลังพลของทหารพม่ามาประมาณ300กว่าคนพร้อมอาวุธต่างๆตอนนี้นะครับก็มีคนที่ติดอยู่ในเมืองลาเซียวประมาณ1ใน4นะครับยังคงติดค้างอยู่ในเมืองติดค้างอยู่ระหว่างสงครามทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นอัมพาตหรือผู้สูงอายุด้วยนะครับขาดแคลนอาหารมีปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ชาวบ้านลาเซียวตอนนี้หลายคนไม่กล้าออกจากเมืองเพราะว่ากลัวออกไปแล้วจะไปอยู่ไหนจะหลบซ่อนตัวระหว่าง ทางได้จากที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นแดนสงครามที่กองทัพพม่ารบกับฝ่ายต่อต้านแต่ว่าประชาชนที่ไม่กล้าหนีตายออกจากเมืองยังมี1ใน4ของเมืองนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนไปแล้วจะตายระหว่างทางหรือเปล่านะครับยังไม่สามารถรับรองความปลอดภัยได้ก็เลยมีกลุ่มที่ยังอยู่นะครับ หลายส่วนหนีไปที่เมืองต่างยานเมืองปางหลงนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐฉานนะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับมีภาพที่กองทัพต่อต้านมิงออนไลน์นั้นยึดฐานทหารพม่ากองร้อยที่ 68 นะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพที่ทหาร ฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์คือกองทัพโกก้าง MNDAA นะครับยึดฐานทหารพม่ากองร้อยที่ 68 ได้สำเร็จฐานนี้นะครับเป็นฐานที่ควบคุมทางเข้าออกเมืองหลาเซียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์นะครับซึ่ง เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การควบคุมเส้นทางการเดินทางเข้าออกเมืองลาเซียวนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายต่อต้านไปเรียบร้อยแล้วย้ำนะครับนี่ไม่ใช่ทหารมิงออนไลน์แต่เป็นฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ซึ่งเขายึดฐานทหารพม่าที่กองร้อยที่ 68 ได้เรียบร้อยพร้อมอาวุธอีกมากมายมหาศาลคลังอาวุธแตกในกองร้อยที่ 68 แล้วก็กลายเป็นอาวุธที่จะถูกฝ่ายต่อต้านใช้ในการสู้รบกับมิงออนไลน์ตอนนี้นะครับแปลว่ากองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ยึดทางเข้าออกเมืองได้เรียบร้อยแล้วทหารพม่า ถูกปลดแอกจากเมืองนี้เรียบร้อยแล้วเมืองนี้สูญเสียให้กับฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ไปแล้วโดยปริยายนะครับหลังจากนี้ ทหารฝ่ายต่อต้านน่าจะบุกตีกองทัพภาคเหนือในเขตรัฐฉานย้ำนะครับเรากำลังพูดถึงการตีกองทัพภาคไม่ใช่กองร้อย ตัวอย่างเช่นในประเทศไทยกองทัพภาค 2 อยู่ที่อีสานอยู่ที่โคราชพม่าเนี่ยกำลังจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นคือกองทัพฝ่ายต่อต้านเนี่ยจะบุกตีกองทัพภาคย้ำนะครับว่าตีกองทัพภาคไม่ใช่ตีกองร้อยเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันในอีกจุดหนึ่งที่มีการปะทะกันระหว่างทหารพม่ากับกองทัพมิงออนไลน์นะครับก็คือเขตเมืองยอกเมนะครับเมืองยอกเมเนี่ยเป็นเมืองซึ่งทหารพม่านะครับกับกองทัพมิงออนไลน์ปะทะกันในวันที่ 21 22 ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 23 นะครับทั้งเมืองยอกเมและเมืองโมก๊กเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดอยู่ในเขตรัฐฉานอีกเช่นเดียวกันนะครับยอกเมอยู่รัฐฉานส่วนโมก๊กอยู่มันดาเลมันดาเลเป็นเมืองใหญ่ของพม่าคล้ายๆกับเชียงใหม่ของกรุงเทพตอนนี้นะครับในเมืองโมก๊กในเขตมันดาเลและยอกเมในเขตรัฐฉานนั้นทหารพม่าถูกจับอีก70 คนนะครับแล้วก็มีรายงานว่าทหารพม่าเสียชีวิตกับการต่อสู้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับ49 นาย นะครับฝ่ายต่อต้านยึดอาวุธทหารพม่ารูปแบบต่างๆได้สิ้นประมาณ90 ไอเทม นะครับ ก็คือมีทั้งปืนนะครับมีทั้งระเบิดมีทั้งจรวดต่างๆเนี่ยทุกอย่างรวมกันเนี่ยประมาณ90 ชิ้นนะครับเอาอย่างนี้ละกันเพราะมันไม่ได้มีแค่ปืนถ้าปืนผมก็เรียกว่ากระบอกได้นะครับ90 ไอเทมของอาวุธที่ยึดได้นะครับจากยอกเมในเขตรัชชานแล้วก็โมก๊กในเขตมันดาเลจากการทำสงคราม3วันนะครับทหารพม่าย้ำนะครับตายไป49นะครับถูกจับประมาณ70นะครับแล้วก็ ปฏิบัติการนี้นะครับก็ทำให้กองทัพฝ่ายต่อต้านนั้นสามารถควบคุมพื้นที่ใกล้กับเขตภาคกลางของประเทศพม่าได้มากขึ้น รัฐฉานเนี่ยเป็นพื้นที่ในเขตตอนเหนือของประเทศพม่านะครับแต่ภาคกลางของพม่าเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งไม่ได้มีฝ่ายต่อต้านอยู่นะครับตอนนี้สงครามในประเทศพม่าเนี่ยกองทัพฝ่ายต่อต้านเริ่มเข้ามาในเขตภาคกลางของประเทศพม่าได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือเขตรัฐเขตมันดาเลนะครับซึ่งอยู่บริเวณภาคเหนือบริเวณภาคกลางนะครับของประเทศพม่านะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์สงครามของกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์เริ่มลามมาถึงภาคกลางของประเทศพม่าแล้วที่ผ่านมานั้นนะครับฝ่ายต่อต้านชาติพันธุ์ต่างๆยึดดินแดนแถบภาคเหนือได้ยึดดินแดนแถบภาคใต้ได้ยึดดินแดนแถบภาคอีสานได้แต่ยังเข้าเขตภาคกลางของประเทศพม่าไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับฝ่ายต่อต้านเข้ามารบในเขตภาคกลางของประเทศพม่าได้แล้วแล้วเริ่มยึดดินแดนในเขตมันดาเลได้แล้วด้วย นะครับก่อนหน้านี้ถ้า1เดือนที่แล้วผมเคยเล่าท่านผู้ชมฟังนะครับว่าแนวคิดของฝ่ายต่อต้านคือจะบุกมาพื้นที่มันดาเลแต่ตอนยังไม่ได้บุกล่าสุดเลยนะครับฝ่ายต่อต้านยึดเมืองของภาคมันดาเลได้แล้วนะครับเป็นเมืองที่มีชื่อว่าเมืองเซงกูเมืองเซงกูเนี่ยเป็นเมืองตอนเหนือของภาคมันดาเลนะครับที่กองทัพเพื่อประชาชนปลดแอกมันดาเลประกาศว่าเขายึดเมืองเซงกูได้แล้วทั้งเมืองนะครับเป็นเมืองในเขตมันดาเลแห่งแรกที่กองทัพฝ่ายต่อต้านยึดได้หลังจากที่โจมตีฐานพม่าติดต่อกันเกือบ20 วันนะครับแล้วก็กองทัพมันดาเล กองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ที่มันดาเลก็ได้มีการเผยแพร่ภาพอาวุธจำนวนมากที่ยึดได้จากกองทัพพม่านะครับรวมทั้งได้มีการเผยแพร่นะครับโอ้โหอาวุธที่ยึดได้นี่มันเยอะจริงๆนะครับปืนอะไรไม่รู้เยอะไปหมดกระสุนอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะครับปืนคงปืนคออะไรเยอะไปหมดมันเยอะจริงๆนะครับผมเสียดายผมไม่มีความรู้เรื่องอาวุธอะไรเลยนะครับแต่ผมรู้ว่ามันเยอะมากครับนี่คือสิ่งที่กองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์ยึดได้นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพของการจับทหารพม่าได้ด้วยนะครับมีการเผยแพร่ภาพของการจับทหารพม่าได้หลายสิบคนนะครับแต่ว่ากองทัพฝ่ายต่อต้านก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็สูญเสียทหารฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์จากการโจมตีที่เมืองเซงกูไปไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าฝ่ายต่อต้านสูญเสียทหารของตัวเองไปจำนวนเท่าไหร่นะครับมีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้นะครับเมื่อกองทัพฝ่ายต่อต้านยึดเมืองเซงกูได้ทหารพม่าก็เลยตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศ ยิงระเบิด ปล่อยระเบิดโจมตีพื้นที่พลเรือนจนเสียหายอย่างหนักนะครับเมืองเซงกูห่างจากมันดาเลย์ประมาณ91กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็ กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ปฏิบัติการฝ่ายต่อต้านนะครับมันดาเล1027ร่วมกับตะอางโกก้างและอารากันโจมตีฐานพม่า ในหลายจุดนะครับขณะเดียวกันกองทัพเรือพม่านะครับก็มีการลาดตระเวนแถวๆรอบแม่น้ำอิระวดีและเมืองมันดาเลย์ด้วยนะครับ เพราะไม่เคยมีเหตุการณ์ที่กองทัพฝ่ายต่อต้านรุกมาถึงพื้นที่มันดาเลได้ขนาดนี้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพฝ่ายต่อต้านรุกเข้ามาเขตภาคกลางของพม่าใกล้มันดาเลระดับ 91 กิโลเมตรนะครับประชาชนพม่าพูดเหมือนกันหมดว่าไม่เคยเห็นเรือเร็วของทหารพม่าเข้ามาตรวจการในชุมชนติดแม่น้ำอิระวดีแถบมันดาเลมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกซึ่งก็น่าจะเป็นภาพสะท้อนนะครับว่าทหารพม่าเผชิญความระส่ำระสายแล้วจริงๆนะครับมันดาเลเนี่ยมีท่าเทียบเรือ 8 แห่งนะครับตามแนวแม่น้ำทั้งสิ้น 16 กิโลเมตรระหว่างเมืองอมราปุระกับเมืองอ่องเมนะครับท่าเรือพวกนี้ก็ใช้เพื่อขนส่งอาหารสินค้าเครื่องผ้าและเครื่องสำอางต่างๆส่งไปยังเมืองย่างกุ้งและเมืองอื่นๆด้วยถ้าเกิดกองทัพฝ่ายต่อต้านโจมตีจนถึงแนวแม่น้ำนะครับสามารถตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงต่างๆแถบมันดาเลทางแนวแม่น้ำได้ก็จะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศพม่านะครับย้ำว่ากองทัพปลดแอกมันดาเลเข้าสู่ภาคกลางของประเทศพม่าแล้วห่างจากมันดาเลเพียงแค่ 91 กิโลเมตรนะครับนั่นคือประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงมันดาเลหรือเปรียบได้กับเชียงใหม่ของประเทศพม่าไปนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ระส่ำระสายแบบนี้นะครับมิงอองไลน์เริ่มมีปฏิบัติการที่กระชับอำนาจเข้าหาตัวเองมากขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือตอนหลายคนเข้าใจว่ามิงอองไลน์เป็นประธานาธิบดีพม่ามิงอองไลน์ไม่ได้เป็นนะครับมิงอองไลน์เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารนะครับแต่เขาตั้งหุ่นเชิดนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดี มิเจนะครับผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับประธานาธิบดีมิเจเนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็นประธานาธิบดีหุ่นเชิดนะครับบางคนก็อ่านว่าอูมินซวยนะครับเป็นประธานาธิบดีของพม่านะครับซึ่งมิงอองไลตั้งขึ้นมา เป็นหุ่นเชิดนะครับ โดยที่มิงอองไลเป็นผู้นำตัวจริงนะครับล่าสุดก็อูมินซวยนะครับมีอาการ ป่วยหนักนะครับอ้างว่ามีอาการป่วยหนักขอลารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็มิงอองไลได้มีการแต่งตั้งตัวเองนะครับไปเป็นรักษาการประธานาธิบดีเรียบร้อยแล้วมิงออนไลน์เป็นประธานาธิบดีพม่าชั่วคราวแล้วนะครับที่ผ่านมาเขาไม่ได้เป็นนะครับเขาเป็นคนคุมกองทัพแล้วก็คุมประธานาธิบดีแต่วันนี้นะครับประธานาธิบดีหุ่นเชิดนะครับคือนายอูมินสวยนั้นอ้างว่าป่วยหนัก นะครับแล้วก็มิงออนไลน์ได้แต่งตั้งตัวเองเป็นประธานาธิบดีเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะแปลว่าหลังจากนี้มิงออนไลน์จะมีอำนาจเต็มในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมีอำนาจเต็มในการเคลื่อนกำลังต่างๆเพื่อต่อสู้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาซึ่งก็น่าแสดงเห็นว่ามิงออนไลน์นั้นกังวลกับสถานการณ์ ในประเทศมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับสถานการณ์ของมิงออนไลน์นะครับ ในแง่ที่มิงออนไลน์เริ่มเข้ามาควบคุมกองทัพแล้วก็เป็นประธานาธิบดีเองนั้นทำให้ทหารพม่าเริ่มมีการโจมตีพื้นที่พลเรือนอย่างดุเดือดนะครับตัวอย่างเช่นในเขต เมืองเล้ากายนะครับซึ่งเป็นเขตของกลุ่ม โกก้างนะครับมิงออนไลน์ได้ส่งเครื่องบินเข้าไปทิ้งระเบิดจำนวน2ลำนะครับแล้วก็โรงแรม2แห่งราบเป็นหน้ากลองนะครับมีรายงานว่ามีประชาชนเสียชีวิตด้วยจากการทิ้งระเบิดของมิงออนไลน์นะครับผมได้เห็นภาพหลักฐานแล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าเศร้าสลดใจจริงๆนะครับเพราะว่ามีภาพของประชาชนที่เสียชีวิตจากการทิ้งระเบิดของมิงออนไลน์อย่างชัดเจนย้ำนะครับนี่ไม่ใช่ที่ยูเครนแต่นี่เป็นเมืองเล้ากายในเขตของพวกโกก้างซึ่งมิงออนไลน์ส่งระเบิดมาทิ้งระเบิดส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดโจมตีโรงแรมซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพลเรือนแล้วก็มีพนักงานหรือว่าคนที่พักอยู่ในโรงแรมเสียชีวิตไป2รายทันทีนะครับสภาพโรงแรมก็ ราบเป็นหน้ากองนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับอีกรายหนึ่งเป็นผู้ชายแล้วก็มีจำนวนพนักงานโรงแรมที่บาดเจ็บสาหัสจากการถูกมิงออนไลน์ทิ้งระเบิดอีกจำนวนหนึ่งนะครับต้องย้ำว่าเป็นภาพที่น่าเศร้าสลดใจแล้วก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเผยแพร่ก็จะถูก YouTube แบนอย่างแน่นอนแต่ว่า ท่านผู้ชมดูแล้วก็คงจินตนาการได้นะครับว่าสมมุติเป็นบ้านเราเป็นโรงแรมที่เราพักอยู่ อยู่ดีมีเครื่องบินทิ้งระเบิดมาโจมตีแบบนี้จะเหลืออะไรบ้างและนี่คือความโหดเหี้ยมอำมหิตของมิงออนไลน์นะครับที่ ได้เดินหน้าสู่การทิ้งระเบิดโจมตีผู้บริสุทธิ์ประชาชนที่ไม่มีอาวุธมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวซึ่งสะท้อนถึงความโหดเหี้ยมของมิงออนไลน์คือเหตุการณ์ในเขตหมู่บ้าน ใกล้ๆกับในเขตสกายนะครับซึ่งทหารพม่าได้มีการบุกเผา3หมู่บ้านนะครับแล้วก็มีการวางเพลิงร้านค้าและบ้านเรือนของประชาชนในเขต3หมู่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้กองทัพพม่าทำบ่อย นะครับแต่กรณีนี้ ยกระดับความอำมหิตมากขึ้นไปอีกเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเวลามิงออนไลน์หรือกองทัพพม่านั้นมีการเผาหมู่บ้านนั้นเขาจะ ยอมให้ชาวบ้านดับไฟได้ แต่ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับหลังจากกองทัพพม่าบุกเผาหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในเขตเจดีเมียเตียตันในเขตสกายเนี่ยนะครับทหารพม่าได้มีการทำลาย ท่อดับเพลิงอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับการดับเพลิงนะครับ ประปาชุมชนนะครับจนทำให้เมื่อทหารพม่าวางเพลิงนะครับร้านค้าต่างๆหรือว่า หมู่บ้านของชาวบ้านต่างๆเนี่ยครับการดับเพลิงในพื้นที่ไม่สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการทำลายอุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆไปเพื่อให้หมู่บ้านทั้งหมดราบเป็นหน้ากลองเนี่ยนะครับก็มีการจับชาวบ้านในเขตดังกล่าวไปอีก6รายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่แค่การเผาแบบที่ทหารพม่าทำเป็นปกติแต่มันเป็นการเผาแบบที่แม้กระทั่งการดับเพลิงนะครับก็ยังถูกทำลายแม้กระทั่งประปาชุมชนสำหรับการดับเพลิงทหารพม่าก็ยังถูกทำลายนะครับบุกเผาทำลายอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วก็ขู่กราดยิงนะครับใครก็ตามที่พยายามจะเข้าไปดับไฟนะครับ จนทั้งหมู่บ้านนะครับรวมทั้งร้านค้าที่อยู่ในภาพนี้ก็ ถูก เปลวเพลิงนะครับทำให้พังพินาศเป็นเท่าธุลีไปนะครับเหตุการณ์เผาหมู่บ้านแบบนี้เกิดขึ้นอย่างหนักในช่วง 2-3 วันเมื่อมิงออนไลน์ได้กลายเป็นประธานาธิบดีพม่าไปเองนะครับมีหมู่บ้านที่อีกกรณีหนึ่งนะครับถูกเผานะครับแล้วก็มีหมู่บ้านที่ จมอยู่ในกองเพลิงทั้งสิ้นอีก34หลังคาเรือนนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเพราะฉะนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ถือว่าเลวร้ายมากนะครับแล้วก็มิงออนไลน์ ได้ทำสิ่งซึ่งชัดเจนว่าการทำร้ายพลเรือนนะครับคือสิ่งที่มิงออนไลน์ทำอย่างต่อเนื่องนะครับการเผาหมู่บ้านคือสิ่งที่มิงออนไลน์ทำอย่างต่อเนื่องและนอกเหนือจากการเผาหมู่บ้านนะครับการขัดขวางไม่ให้ประชาชนสามารถเข้าไปดับเพลิงก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับประเทศพม่าวันนี้เป็นประเทศที่ มิงออนไลน์ไม่ได้มองคนในประเทศเป็นคนแล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงการมองเป็นคนในประเทศเดียวกันเอาแค่มองเป็นคนเขาก็ไม่ได้มองคนเหล่านี้เป็นคนเพราะถ้าเขามองคนเหล่านี้เป็นคนเขาจะไม่มีวันส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่คนของตัวเองได้เขาจะมีวันไปวางเพลิงนะครับใส่ประชาชนของประเทศตัวเองได้เขาจะไม่มีวันนะครับทำลายอุปกรณ์การดับเพลิงของคนที่กำลังเผชิญเหตุไฟไหม้ได้แต่วันนี้พม่ามองคนในประเทศไม่ใช่คนนะครับแล้วก็การทำร้ายประชาชนนั้นกลายเป็นเรื่องซึ่ง เกิดขึ้นอย่างอำมหิตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายพื้นที่ที่กองทัพฝ่ายต่อต้านบุกเข้าไปและทหารพม่าหนีนะครับหรือว่า ข้าราชการหนีนั้นตอนนี้นะครับได้มีคำสั่งของกองทัพพม่านะครับโดยมีออนไลน์แล้วนะครับว่า ในหลายพื้นที่นะครับที่ กองทัพพม่าสู้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตรัฐฉานหรือเมืองลาเซียวหรือเมืองยอกเมนะครับ มีการประกาศอย่างไม่เป็นทางการแล้วว่า เจ้าหน้าที่รัฐ ในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือลาเซียวหรือยอกเมนะครับหรือเมืองอื่นๆนั้นถ้าหาก พื้นที่ของตัวเองหน่วยงานของตัวเองนั้นถูกกองทัพฝ่ายต่อต้านบุกนะครับหรือเริ่มเห็นวี่แววว่ากองทัพพม่าจะไม่สามารถรักษาพื้นที่ดังกล่าวไว้ได้รักษาสถานที่ราชการดังกล่าวไว้ได้นะครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของทางการพม่านั้น เผาเอกสารทั้งหมดเผาภาพถ่ายทั้งหมดนะครับเผาหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของรัฐบาลให้สิ้นซากอย่าเหลือร่องรอยนะครับให้ทหารฝ่ายต่อต้านเอาไปใช้ เพื่อโจมตีกองทัพพม่าหรือโจมตีกองทัพมิงออนไลน์ได้แม้กระทั่งการทำลายคอมพิวเตอร์ต่างๆหรือโทรศัพท์มือถือต่างๆซึ่งอาจจะเป็นช่องทางให้ทหารฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นั้นรู้ยุทธศาสตร์รู้ทางลำเลียงพลรู้ที่ตั้งค่ายรู้ที่ซุกซ่อนอาวุธต่างๆนั้นขอให้เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดทำลายให้สิ้นซากนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งอยู่ในเขตรัฐฉานตอนเหนืออยู่ในเขตเมืองลาเซียวหรือเมืองไหนก็ตามเพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ในพม่ามันเละเทะไปหมดแล้วรัฐบาลพม่าหรือทหารพม่าถึงขั้นบอกให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลนั้นทำลายหลักฐานต่างๆทำลายเอกสารต่างๆนี่คือหลักฐานว่ามิงออนไลน์เองประเมินแล้วว่าตัวเองน่าจะปกครองประเทศพม่าไม่ได้ต่อไปอีกแล้วนะครับถึงขั้นที่สั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นทำลายหลักฐานทำลายเอกสารทางการต่างๆออกไปให้สิ้นซากนะครับออกไปให้สิ้นซากกันนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงดังนั้นหลายคนจะไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องพม่าแต่วันนี้มันเละไปหมดนะครับบางจุดนะครับถึงขั้นที่ทหารพม่าทิ้งค่ายเอาตัวรอดนะครับเพราะเมื่อทหารที่พม่าทิ้งค่ายเอาตัวรอดเนี่ยนะครับการทิ้งร่องรอยการทิ้งแผนที่การทิ้งที่ตั้งของค่ายการทิ้งที่ซุกซ่อนอาวุธต่างๆไว้มันกำลังเกิดขึ้นแทบทุกจุดในประเทศพม่านะครับนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้กองทัพมิงออนไลน์ต้องประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าสำหรับกำลังพลที่สู้ไม่ไหวและต้องการจะหนีนั้น ขอให้ทำลายหลักฐานก่อนหนีเพราะหลายจุดนะครับทหารพม่าหนีแล้วทิ้งหลักฐานเอาไว้ว่าค่ายทหารจุดอื่นๆอยู่ที่ไหน จุดรวมพลอยู่ที่ไหนจุดซุกซ่อนอาวุธอยู่ที่ไหนกลายเป็นเงื่อนไขฝ่ายต่อต้านนั้นใช้ในการโจมตีกองทัพพม่าได้นะครับล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่าในเขตย่างกุ้งอดีตเมืองหลวงเก่าของประเทศพม่านั้นก็ถูกโจมตีโดยกองทัพโดรนนะครับในวันที่ 22 นะครับเป็นกองทัพโดรนของฝ่ายต่อต้าน มิงออนไลน์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ 21 กรกฎาคมเวลา 4:30 น.นะครับก็ กองทัพพม่านะครับในพื้นที่ดังกล่าวถูกกองทัพโดรนของฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์โจมตีเป็นการใช้โดรนติดระเบิด2ลูกนะครับเข้ามาโจมตีในเขตย่างกุ้งนะครับซึ่งก็ทำให้เกิดความเสียหายกับทหารพม่าอย่างหนักพอสมควรนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ ล่าสุดในประเทศพม่านะครับดังนั้นก็ไล่ท่านผู้ชมฟังจะได้เห็นภาพนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับคุณฟาบีแอร์มาแล้วสวัสดีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube SiroteTalk กันสร้างช่องเราให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันสนับสนุนด้วยการสแกน QR Code หรือธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี 0072977068 หยิบโทรศัพท์มาสแกนนะครับหรือว่า โอนตรงที่ธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนการทำงานของผมกันนะครับ รวมทั้งนะครับการ สนับสนุนผ่านช่อง Super Chat ของ YouTube SiroteTalk รวมทั้ง Facebook ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นสมาชิกรายเดือน Facebook ก็ได้เป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk ก็ได้ถ้าเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk ก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับกดตรงคำว่า Membership นะครับเราเลือกสมัครสมาชิกหรือถ้าดูอยู่ตอนนี้นะครับเห็นข้อความในช่องแชทรวมทั้งข้อความในปุ่มแสดงความเห็นนะครับก็กดเข้ามาได้เลยนะครับจะมีลิงก์ให้สมัครสมาชิกรายเดือนกันเดือนละ65 บาทด้อมเนื้อปิ้ง35 บาทด้อมหมูปิ้งผักผลไม้เดือนละ80ด้อมอื่นๆนะครับเดือนละ100ด้อมเนื้อวากิวเดือนละ150ด้อมปลาทอด250 บาทด้อมหมูกรอบทั้งหมดนี้นะครับคือการร่วมกันสร้างเสาเข็มให้กับช่องศิโรตม์ทอล์กให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับในสถานการณ์ที่ การควบรวมของนักการเมืองและสื่อและทุนขนาดใหญ่นั้นจะทำให้กลุ่มทุนขนาดใหญ่นั้นเข้ามาแทรกแซงการทำงานของสื่อมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับเป็นสถานการณ์อันตรายเพราะฉะนั้น ทางเลือกของประเทศตอนนี้นะครับคือการสนับสนุนสื่อ ให้ทำหน้าที่สื่อได้อย่างเต็มที่ไม่อยู่ภายใต้นักการเมืองและกลุ่มทุนการเมืองซึ่งจะปิดปากปิดเสียงประชาชนนะครับช่วยกันสนับสนุนSiroteTalkนะครับหรือว่าเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับกันนะครับแล้วก็สนับสนุนสื่อในลักษณะเดียวกันค่ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของคุณจอมขวัญนะครับหรือว่า Reporter นะครับทั้งหมดนี้คือสื่ออิสระที่ไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังเป็นสื่ออิสระที่อยู่ได้ด้วยความสนับสนุนของประชาชนล้วนๆนะครับดังนั้นถ้าท่านคิดว่าการมีสื่อที่เป็นสื่อของประชาชนจริงๆจำเป็นนะครับก็ เข้ามาสนับสนุนกันได้นะครับในช่องแชทวันนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่เข้ามาขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ